บอกว่ายิงกันเองฆ่ากันเอง แล้วก็ผมจะพูดถึงข้อเท็จจริงที่ว่ากระบวนการยุติธรรมทางศาลของไทยเนี่ยนะฮะ ในช่วงที่ผ่านมาปี 53 54 55 เราเห็นได้ชัดว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยซึ่งมีตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนถึงชั้นอัยการถึงชั้นศาล ดำเนินคดีในลักษณะถ่วงเวลาล่าช้าไม่ให้ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยได้รับสิทธิในเรื่องความยุติธรรม แน่นอนคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขามาเรียกร้องไม่ได้เขาฟื้นมาเรียกร้องเรียกหาความยุติธรรมให้กับตัวเขาเองไม่ได้แล้ว แต่พวกเราทั้งหมด ไม่ใช่เฉพาะญาติผู้เสียชีวิตนะครับพวกเราทั้งหมดที่รักในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเพื่อนมนุษย์ที่เท่าเทียมกันเนี่ย พวกเรา ไม่สามารถเอาชีวิตเขาคืนมาได้แต่พวกเราสามารถเอาความยุติธรรมคืนให้กับผู้เสียชีวิตได้ ประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ผมต้องการที่จะ บอกพวกท่านทั้งหลายว่าพวกท่านกำลังทำสิ่งที่มีคุณค่าสูงส่งมากที่สุดข้อหนึ่งในหลักการของมนุษยชาติปัจจุบันคือเคารพ ศักดิ์ศรีความเท่าเทียมกันของมนุษย์ว่า ผู้ที่เสียชีวิตนั้นเขามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่ากับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเท่าคุณสุเทพ ไม่ได้ด้อยกว่าไม่ได้ต่ำต้อยกว่า ส่วนคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพก็ไม่ได้มีคุณค่าศักดิ์ศรีความมนุษย์เลิศเลอเหนือกว่าผู้ที่เสียชีวิต เพราะฉะนั้น คนกรุงเทพที่ไปร่วมกับม็อบของพรรคประชาธิปัตย์ที่ราชดำเนินถ้าบังเอิญได้ยินเสียงจากนักวิชาการธรรมดาธรรมดาคนนี้คนหนึ่ง นักวิชาคนนี้ขอร้องคนกรุงเทพว่าคนกรุงเทพที่รักในความเท่าเทียมกันของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ขอให้ถอยออกไปจากม็อบราชดำเนินกลับบ้านไป แล้วทิ้งไว้ให้เหลือเฉพาะแก่บรรดาแกนนำที่มีจิตใจอำมหิตย่ำยีความเป็นมนุษย์แล้วพยายามจะล่อลวงคนต่างๆใช้ประโยชน์จากพลังของคนกรุงเทพมาสร้างความระส่ำระสายให้กับรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยขอให้คนกรุงเทพที่รักความเป็นธรรมถอยกลับออกไปจากถนนราชดำเนินแล้วกลับไปที่บ้านไปดูติดตามข่าวสารต่างๆทางโทรทัศน์ นะครับผมอยากจะขอเกริ่นนำตรงนี้ไว้ เพียงเท่านี้แล้วก็อยากจะบอกว่าอันนี้เกริ่นนำนะครับยังไม่ได้ว่าจะจบ การที่จะต้องมารับใช้พวกท่านในการบรรยายวิเคราะห์สถานการณ์นะครับ อยากจะ บอกกับพวกท่านที่นี่ บอกกับคนอีกทั่วประเทศที่เดินทางหลั่งไหลมาที่เมืองทองธานีวันนี้ว่าพวกท่านเหล่านั้นทำสิ่งที่ถูกต้องมากที่สุดและในฐานะมนุษย์คนหนึ่งจะทำ คือมาร่วมกันปรากฏตัวแสดงพลังว่าพวกเราต้องการความยุติธรรมพวกเราต้องการรักษาระบอบประชาธิปไตย ในการรักษาระบอบประชาธิปไตย สิ่งที่ผมจะแนะนำพวกเราให้ช่วยกันทำก็คือ จะต้อง ทบทวนหรือฟื้นสร้างเอกภาพร่วมกันระหว่างแนวร่วมของแนวร่วมนปช.แนวร่วมของแนวร่วมนปช.มีอะไรบ้างเมื่อตอนเช้าอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ได้อธิบายรายละเอียดไป รายละเอียดนั้นชัดเจนครบถ้วนทุกประการนะครับผมจะสรุปเป็นประเภทสั้นๆง่ายๆเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้เห็นชัดเจนว่าอ๋อมองกันง่ายๆว่าแนวร่วมของแนวร่วมนปช.เอานปช.เป็นไข่แดงอย่างที่อาจารย์ธิดานำเสนอนะครับ แนวร่วมของแนวร่วมนปช.ที่สำคัญมากที่สุดคนหนึ่งไม่ได้เป็นเรื่องของการยึดถือหรือเชิดชูตัวบุคคลแบบคลั่งไคล้ไหลหลง แต่เป็นการพิจารณาดูการกระทำดูประสบการณ์ดูสิ่งที่บุคคลต่างๆทำ แนวร่วมของแนวร่วมนปช.ที่มีความสำคัญมากที่สุดท่านหนึ่งแล้วเป็นพลังเกื้อหนุนประชาธิปไตยมากที่สุดคนหนึ่งตลอดมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาคือพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร คนเสื้อแดงและนปช.ต้องพยายามรักษาความสัมพันธ์ในทางการเคลื่อนไหวทางการเมืองและประชาธิปไตยที่แน่นแฟ้นกับพันตำรวจโททักษิณอย่าวอกแวกอย่าระแวงอย่าสงสัยอย่าไปเผลอใส่ร้ายหรือว่าอย่าไปเผลอพูดในทางที่มันจะกระทบกระเทือนจิตใจกันอันนี้ข้อที่หนึ่ง แนวร่วมที่สำคัญที่สุด ของแนวร่วมนปช.ขณะนี้คือพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคการเมือง ก่อนหน้านี้คือพรรคพลังประชาชนขณะนี้คือพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยเป็นแนวร่วมของแนวร่วมนปช.และเป็นแนวร่วมที่ มีความ สามารถมีศักยภาพมากที่สุดในฐานะพรรคการเมืองที่จะช่วยคนเสื้อแดง ผมจะว่าช่วยคนเสื้อแดงนะครับไม่ใช่มาบงการคนเสื้อแดง ที่จะช่วยคนเสื้อแดงให้เดินหน้าสร้างประชาธิปไตยให้เข้มแข็งขึ้นต่อไปเพราะฉะนั้นพวกท่านจะต้องรักษาเอกภาพความสัมพันธ์กับพรรคเพื่อไทยให้ยั่งยืนต่อไป แนวร่วมประการที่3ที่จะต้องรักษาความเป็นเอกภาพเอาไว้ ก็คือ บรรดาสสพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นสสที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับร่างสุดซอยแต่เขาเหล่านั้นมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนเสียงส่วนใหญ่ของประเทศเขาเหล่านั้นมาจากฐานคะแนนเสียงประชาชนที่ส่วนใหญ่เป็นเสื้อแดง อีกส่วนหนึ่งไม่ใช่คนเสื้อแดงแต่เป็นคนที่มีจิตใจรักความเป็นธรรมแบบเดียวคนเสื้อแดงก็ลงคะแนนเสียงเลือกพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นสสเหล่านั้นทั้งหมดเป็นแนวร่วมของพวกท่านที่จะต้องรักษาความสัมพันธ์ความรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องความเข้าใจผูกพันกันไว้ต่อไป อันนี้ก็เป็นแนวร่วมที่ต้องรักษาไว้ แต่ในช่วงที่ผ่านมา บางส่วนของแนวร่วมนั้น อาจจะ แฉลบออกไปบ้าง แต่ว่าเมื่อแฉลบออกไปพี่น้องเสื้อแดงก็ช่วยกันติงช่วยกันเตือนเขาก็กลับเข้าสู่หลักการกลับเข้าสู่เส้นทางที่มั่นคงแล้วนะครับ แต่มีแนวร่วม ที่สำคัญมากๆและมีพลังมากๆอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ในองค์ประกอบพรรคเพื่อไทยซึ่งยืนหยัดมั่นคงอยู่กับพวกท่าน คือรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร พวกท่านจะต้องช่วยกันค้ำจุนรักษาความมั่นคงทางการเมืองให้กับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งก็จะช่วยให้ความมั่นคงของพรรคเพื่อไทยและกระบวนการประชาธิปไตยเสื้อแดงเดินหน้าต่อไปได้ทำไมผมพูดอย่างนี้ รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร วางตนอยู่ในความขัดแย้งความสับสนนี้อย่างสวยงามที่สุดทางการเมือง กล่าวคือไม่ในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหาร คุณยิ่งลักษณ์ไม่เคยออกมาประกาศ ว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับสสตรงไหนอย่างไรไม่เคยเข้ามาแทรกแซงอำนาจนิติบัญญัติเลย แต่เมื่อถึงเวลาฉุกละหุกเวลาที่วิกฤตที่จะกระทบต่อความเสียหายต่อส่วนรวม เที่ยงวันที่5ตุลาคมคุณยิ่งลักษณ์ออกมายืนแถลง ว่าคุณยิ่งลักษณ์เคารพการใช้อำนาจนิติบัญญัติทั้งของสสและของสว แต่เมื่อเห็นว่า ร่างกฎหมายฉบับสุดซอยเนี่ยนะครับ เป็นร่างที่ มหาชนเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะให้ผ่าน รัฐบาลก็เสนอความเห็นไปที่วุฒิสภาว่า รัฐบาลเห็นว่าถ้าวุฒิสภาจะยับยั้งกฎหมายฉบับนั้นจะทำให้กฎหมายฉบับนั้นตกไปรัฐบาลก็จะไม่ไปฟื้นหรือฟื้นหรือนำกลับมาพิจารณาไม่ว่าจะฉบับไหนเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการวางตัวทางการเมืองที่สวยงามที่สุด อีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมือง เพราะฉะนั้นแนวร่วมพวกนี้ครับ ในการต่อสู้ทางการเมืองที่ยืดเยื้อมาหลายปีแล้วในปลายปีนี้เนี่ย มี คล้ายๆกับมีภาพที่ปรากฏออกมาว่าจะเข้มข้นขึ้นอีก ถ้าหากแนวร่วมที่อาจารย์ธิดากล่าวในรายละเอียดเมื่อเช้าแล้วก็ที่ผมกล่าวสั้นๆในที่นี้เนี่ยนะฮะถ้าแนวร่วมเหล่านี้ยืนหยัดรักษา มิตรภาพรักษาหลักการรักษาเป้าหมายประชาธิปไตยเอาไว้ ผมมั่นใจเลยนะฮะมั่นใจ 100% เลยครับ ว่าการต่อสู้เมื่อสิ้นปี 2556 ขบวนการประชาธิปไตยจะคืบหน้าไปอีกก้าวหนึ่งแล้วเราจะฉลอง 2557 ด้วยความสุขมากกว่านี้อีก นะครับทีนี้ เหลือเวลาอีก5นาที ผมจะพูดถึงเหตุการณ์แต่ละส่วนแต่ละส่วนซึ่ง ใช้เวลาน้อยเนี่ยนะฮะไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยท่านเข้าใจท่านเห็นข้อมูลอะไรกันมาเยอะแล้วผมจะพูดเฉพาะอีกบางส่วนที่มันจะเป็นส่วนที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ การต่อสู้ครั้งนี้เนี่ย แก่นของเรื่องที่พรรคประชาธิปัตย์และบรรดาเครือข่ายอำมาตย์รวมทั้ง บรรดากลุ่มบุคคลใน องค์กรอิสระ ที่พยายามจะเป็นอิสระจากประชาชนนะครับ ทำมาตลอดก็คือความพยายามที่จะล้มรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร พยายามมาต่อเนื่องมาโดยตลอดเริ่มต้นจากเบาๆโดยการพยายามของม็อบเสอ้าย เมื่อปลายปีที่แล้ว4 ชั่วโมงจบครับม็อบเสอ้าย4 ชั่วโมงจบ หลังจากนั้น ก็มีอีกนะฮะจากม็อบเสอ้ายก็ขยายไปเป็นม็อบก็คนกลุ่มเดิมเนี่ยนะครับอ้าวสร้างม็อบขึ้นมาอีก12 ชั่วโมงจบ ล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ได้ หลังจากนั้น พรรคประชาธิปัตย์ ก็เติมเวทีผ่าความจริงทั่วประเทศที่ก็บอกทั่วประเทศนะ60-70 เวทีนะฮะพยายามที่จะใช้กระบวนการทางข่าวสารข้อมูลเตรียมความพร้อมสำหรับประชาชนที่จะลุกฮือมาต่อต้านรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ แล้วก็ลองยกแรกพยายามจะล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ด้วยข้ออ้างว่าต้องการล้มร่างกฎหมายฉบับวรชัยเหมะ อันนั้นผมยืนยันนะครับว่าเขาพูดเลยนะครับแกนนำพูดเลยว่าเขาจะคว่ำร่างพระราชบัญญัติของคุณวรชัยเหมะ และเขาจะล้มรัฐบาล เขาพูดปราศัยเลย ผมจำไม่ผิดว่าคุณสุเทพเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่พูดว่าผมนี่แหละคำว่าผมนี่แหละคือคุณสุเทพนะฮะ ผมนี่แหละจะเป็นคนล้มรัฐบาล คุณสุเทพเคยพูดอย่างนี้ในเวทีผ่าความจริงครั้งหนึ่งหรือหลายครั้งนะฮะแต่มีบันทึกนะครับมีบันทึกหลักฐานอยู่ในทั้งอยู่ในคลิปของ Blue Sky เองทั้งอยู่ในคลิป Asia Update ก็มีประโยคเหล่านี้อยู่ เพราะฉะนั้นก็จัดม็อบ นำเอาบรรดาหัวหอกของพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่อดีตหัวหน้าพรรค คุณชวนหลีกภัย ถ้าจำไม่ผิดคุณบัญญัติบรรทัดฐานด้วย คุณสุเทพ คุณอภิสิทธิ์ ช่วยกันนะพาประชาชนเดินไป จะเดินไปยับยั้งร่างกฎหมายวรชัยเหมะวาระที่หนึ่งที่รัฐสภา แต่ไปไม่สำเร็จ ก็จบอยู่ตรงนั้นตรงที่ตำรวจบอกว่าข้ามผ่านไปต่ออีกไม่ได้ถ้าข้ามไปจะผิดกฎหมาย ก็ล้มรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ด้วยการสร้างสถานการณ์วุ่นวายในขณะนั้นไม่ได้ ปลายปีนี้เป็นยกสุดท้ายของพวกนี้ ที่ผ่านมาในที่เห็นเนี่ยนะฮะเป็นยกสุดท้ายของพวกนี้สร้างพายุลูกใหญ่ขึ้นมาเพื่อจะล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ แล้วก็มาฉวยโอกาสได้ประโยชน์จากการฉลับออกนอกเส้นทางนิรโทษกรรม เส้นทางกฎหมายนิรโทษกรรมเส้นทางเดิมที่มั่นคงเนี่ยคือนิรโทษกรรมเฉพาะประชาชนไม่รวมแกนนำและผู้สั่งการ เสร็จแล้วกรรมาธิการซึ่งก็มีหลายหลายทุกภาคกันฮะร่วมกันอยู่นะฮะทำมีท่าไหนก็ไม่รู้กลายเป็นร่างฉบับนิรโทษกรรมสุดซอย ก็คือพาฉลับออกนอกเส้นทาง พอพาฉลับออกนอกเส้นทาง คนที่รักในหลักการคนที่วิตกกังวลก็ออกมาท้วงติง เวลามันทรมานมากผมคิดว่าพวกท่านทรมานมากเลยว่าโอ้โหมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ขอโทษครับดูดีๆเวลาที่ทรมานใจกันอยู่ว่าอะไรกันแน่เนี่ยมันแค่4วันเองนะครับเหมือนกับยาวนานเป็นชาติเลยนะครับแต่แค่4วันเองครับ เท่านั้นเองครับ4วันจบเลยคุณยิ่งลักษณ์แถลงวันที่5พอคุณยิ่งลักษณ์แถลงวันที่5อภิสิทธิ์เวชชาชีวะจบเลยเหมือนกันครับคืนวันที่5ปราศัยไม่สบอารมณ์ไม่พอใจที่ร่างกฎหมายฉบับสุดซอยจะถูกคว่ำ แล้วก็ อภิปรายปราศัยบนเวทีที่ราชดำเนินในลักษณะติติงประธานวุฒิสภา เพราะประธานวุฒิสภามาแถลงว่าดูแล้วเนี่ยมติของวุฒิสมาชิกเนี่ยจะไม่ให้กฎหมายนั้นผ่าน ซึ่งความจริงแล้วคำแถลงของประธานวุฒิสภา กับคำแถลงความต้องการของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมันตรงกันนะครับ แต่คุณอภิสิทธิ์ไม่พอใจแสดงความสบอารมณ์เต็มที่เลยก็จบวันนั้นครับ คุณอภิสิทธิ์จบอีกครั้งหนึ่งวันนั้นว่าอ๋อ ละครอีกฉากหนึ่ง หน้ากากหลุด ด้วยเหตุนี้แหละครับ ที่คนกรุงเทพจำนวนหนึ่ง ซึ่งเดินทางออกนอกบ้านหลังเลิกงานกันก็ค่อนข้างจะเยอะหนาตานะครับก่อนวันที่5นะครับไปร่วมกับม็อบประชาธิปัตย์เพราะเหตุที่ต้องการขัดขวางกฎหมายฉบับสุดซอย พอหลังคืนวันที่5พอถึงวันที่6คนกรุงเทพเหล่านี้เขาเลยถอยกลับที่ตั้งที่บ้านเขาว่าเขาบรรลุความต้องการแล้วไม่ต้องการให้กฎหมายสุดซอยผ่านเขาก็ถอยกลับครับด้วยเหตุนี้แหละครับข้อมูลที่ข้อเท็จจริงที่ไปรวบรวมกันในภาคสนามที่ชุมนุมถึงปรากฏไงครับว่าพอเหลือวันที่7ม็อบ จำนวนมากที่สุดของราชดำเนิน นะฮะเหลือประมาณ 17,000 ถึง 18,000 ผอ.นิสิตบลัฟเลยนะฮะบอกให้ถึง 20,000 เลย แต่จริงแล้ว 17,000 18,000 จากวันแรกๆก็คุณสุเทพบอกเองไงครับวันแรก 50,000 ขึ้นไปวันที่2เกือบแสนพอวันที่7เหลือ 17,000 18,000 เพราะอะไรเพราะว่าคนที่เขามีหลักการจริงๆถึงแม้ว่าจะเป็นกรุงเทพเนี่ยนะฮะ เขาถอยกลับบ้านแล้วเพราะว่าโอเค เมื่อหลักการกฎหมายเนี่ยมันถูกพิจารณากันหมดแล้วแล้วก็จะไม่มีการผ่านกฎหมายนี้แล้วเขาก็พอใจแล้วที่ได้รักษาหลักการกฎหมายเขาก็กลับบ้านเขาก็ไม่ร่วมไปร่วมกับม็อบประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้น พวกเรา ถึงแม้เราจะบอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยเลือกพรรคเพื่อไทย แต่ว่าอย่าไปชวนคนกรุงเทพทะเลาะทั้งหมด อย่าไปชวนคนกรุงเทพทะเลาะทั้งหมด คนกรุงเทพส่วนที่ว่าเนี่ยผมก็ถึงเนี่ยมีและมีจำนวนมากนะฮะถ้าท่านเผลอ หรือว่าอาจจะด้วยความไม่ยั้งคิดนะครับ ไปกล่าวหาว่าร้ายไปกระทบกระแทกคนกรุงเทพมากๆเดี๋ยวคุณสุเทพชอบครับ เดี๋ยวคนกรุงเทพบอกว่าพวกเสื้อแดงมันดูถูกคนกรุงเทพคนกรุงเทพต้องออกมาแสดงพลัง นะฮะอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับอย่าให้เป็นอย่างนั้นขณะนี้ดีแล้วขณะนี้ดีแล้วขณะนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะได้เทียบกันเห็นชัดๆว่าระหว่างม็อบประชาธิปัตย์ กับม็อบประชาธิปไตย ใครมากกว่ากันกี่เท่า เดี๋ยวเย็นนี้จะเห็นกันเราเห็นกันแบบเป็นสันติวิธีเห็นกันแบบมีอารยธรรมเห็นกันแบบไม่ต้อง แอบเอาไม้เอาเหล็กแหลมไปแทงตำรวจไปทุบไปสร้างสถานการณ์ไปกระทบกระทั่งไปตีไม่ต้องตีกันเลยแม้แต่จุดเดียว ก็จะเห็นกันแล้วก็จะคลี่คลายไปได้ เรื่องสำคัญและสุดท้ายวุฒิ 40 สว ก็ไม่พอใจที่เหตุการณ์จะคลี่คลาย นะฮะไม่พอใจเลยไม่เข้าร่วมประชุมเพื่อจะคว่ำร่างกฎหมายฉบับสุดซอยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ขณะนี้ 40 สว นอกจากจะประชุมหารือในกลุ่มตัวเองแล้วยังประชุมหารือต่อสายทั้งทางลับและทางแจ้ง กับบรรดากลุ่มอำนาจที่ส่งตัวเองเข้ามานั่งในสว ก็คือกลุ่มคณะรัฐประหารเดิมและกลุ่มอำมาตย์ เขากำลัง ขอรับกับผม คำว่าขอรับผมขอทราบคำสั่งจากท่านจากนาย ว่าจะให้พวกเขาทำอย่างไรขณะนี้เขาทำได้เพียงยื้อเวลาให้ร่างกฎหมายนี้มันยังคาราคาซังอยู่ในวุฒิสภาอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าวิตกกังวลก็คือ ในบรรดานายที่ส่ง 40 สวมาเนี่ยบางคนบางกลุ่มเป็นอดีตนายทหารใหญ่ อดีตนายทหารใหญ่บางคน ยังมีลูกน้องอยู่ในกำกับดูแลที่ยังมีอำนาจสั่งการบางอย่างอยู่ สิ่งที่พวกเราจะต้องทำแล้วก็จะต้องช่วยรัฐมนตรีกลาโหมคนปัจจุบัน รัฐมนตรีคนกลาโหมคนปัจจุบันคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร สิ่งที่เราต้องช่วยรัฐมนตรีกลาโหมปัจจุบันคือช่วยกันกำกับดูแลสอดส่องไม่ให้นายทหารที่ยังอยู่ในอำนาจเนี่ยแตกแถวออกไปคิดลักลอบฉวยโอกาสหรือลักไก่หรือลักหลับ เรียกกำลังมาก่อสถานการณ์วุ่นวายในทางใดทางหนึ่งเพื่อจะยึดอำนาจผมคิดว่าการแสดงพลังวันนี้เนี่ยก็จะปรากฏชัดเจนนะครับว่า ถึงแม้เราจะวางใจว่าการรัฐประหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ล้าสมัยมากแล้วโอกาสจะเกิดขึ้นแทบไม่มีแล้วผบ.ทบ.ก็บอกแล้วว่าไม่มี แต่เราจะต้องช่วยกันประกาศว่า ถ้ามี คนเสื้อแดงพร้อมที่จะต่อสู้กับการรัฐประหารทุกวินาที วันนี้เราจะต้องช่วยกันบอก ก็ขอ เรียนไปถึง พลเอกประยุทธ์สิริพานิช ขออภัยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.นะครับว่า ท่านเนี่ยก็แสดง ศักดิ์ศรีความเป็นชายชาติทหารที่ให้สัญญากับประชาชนว่าจะไม่มีการยึดอำนาจ ไม่มีการรัฐประหารแล้ว ผมอยากจะกราบเรียนวิงวอนว่าท่านช่วยไปกำกับดูแลลูกน้องในบังคับบัญชาของท่านทั้งหมดว่า ท่านดูเขาสั่งเขาโดยอาศัยวินัยทหารว่าห้ามขยับเคลื่อนย้ายเคลื่อนพลหรือทำการใดๆให้เป็นที่หวาดระแวงว่าจะเกิดรัฐประหาร อันนี้ฝากไปถึงท่านประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็อยากจะขอโอกาสนี้นะครับให้กำลังใจพวกท่านทุกคนนะให้กำลังใจพวกท่านทุกคนทั้งที่นี่และต่างจังหวัดว่า ปีหน้าเราจะฉลองปี 2557 ด้วยความคืบหน้าครั้งใหญ่ก้าวไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นครั้งใหญ่แบบที่เรียกว่าสงบสันติแล้วก็สร้างสรรค์ทั้งในเรื่องการพัฒนาประเทศโดยส่วนรวมทั้งเรื่องการพัฒนาการเมืองขอบคุณมากครับ